เขาก็จะให้แบบนี้มานะคะ นี่ก็จะมีรหัส Wi-Fi นะคะ มีฟิตเนส มี kids club อุ้ย breakfast นี่ว่ายน้ำ swimming pool นู่นนี่นั่นนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวขอดูด้านในกันหน่อยเนาะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นแผนที่นะทุกคน โหกว้างอยู่เหมือนกันนะว่าอะไรอยู่โซนไหนนะคะ แบบนี้นะ มันก็จะดูยากนะทุกคนนะ Kids Club เดี๋ยวจะไป Kids Club กันดีกว่า พาเด็กไปเที่ยวนะ สิบแปด สิบแปดอยู่ตรงนี้ นะคะ อ่ะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะ ลองไปกันดูนะครับ ไป Kids Club คิดอะไรนะ <laughs> คิด Kids Club นะคะ เดี๋ยวเราจะไป จะเป็นอะไรนะคะ Kids นี่นะคะ มีฟิตเนสกับ Kids Club นะทุกคน อ่า ก็จะเป็นโซนเด็กเล่นนะคะ Kids Club นะครับเนี่ยเข้าไปดู นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาน้องๆมาเล่นนะคะ แต่ว่า น่าจะ เด็กน้อยเนาะ นี่นะบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะ มีส่วนสูงวัดด้วย มา Kids Club นะคะ นี่พาน้องมาเล่นแล้วทุกคน นี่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 นะคะ เปิดแอร์ไหมไม่ต้องก็ได้เนาะ มันหัวไหมลูก
แม่เปิดแอร์ไหมคะ
อืมมีฟิตเนสฝั่งนู้นด้วยนะคะ อ่า อ่าเล่นเลยเล่นเลย มันเป็นของ เด็กเล็กไปไหม
ระบบสูงเท่าไหร่
<laughs> อืมมีอะไรบ้างอ่ะ มาลองมาดูสิคะอืม
ระบบสูงหนึ่งร้อยสิบ ถึงหนึ่งร้อยสิบ ใช่ไหมแม่
ครับ
ส่งมาได้ในนี้ไหม ได้ไหม แต่แม่มาดูแน่นอนผมด้วย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะบอกไปเดี๋ยวแม่ห้องนึงเป็นห้องออกกำลังกาย
ฟิตเนสนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ให้เล่นฟิตเนส
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ เช้าวันใหม่แล้วนะคะทุกคน อ่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าจ้า
เดี๋ยวเราจะเดินไป รับประทานอาหารเช้านะคะ ทุกคนนี่จะอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนมีอะไร มีอะไรให้เราทานบ้างนะคะ อ่า นี่เจอแล้วเจอแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอาหารกัน โอเค อ่ะน้องนั่งก่อน ครับ
เอาไหมคะ
แม่รีวิวนี่แบบ ตรงนี้เลยขนมปังนะคะ นี่ ขนมปังนะ อ่ะน้องๆกินขนมปังใช่ไหมลูก
กินขนมปัง ขนมปัง กินขนมปัง
นี่นะคะ เราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่มีเก้าอี้เด็กด้วยนะ นี่ไข่ เออกินอะไรลูก
ต้อง
อ่า ของกินเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้จะเป็น
ขนมปัง
ปลาช้อน อันนี้จะเป็นข้าวต้มอ่ะเปิดดูข้าวต้มดิ ข้าวต้มนะคะอ่ะระวังระวังข้าวต้ม
แล้วก็ต้ม แล้ว
อันนี้ข้าวสวยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวผัดกะเพรา กะเพราไก่
ตรงนี้ก็ได้
อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดนะคะ อ๋อนี่สปาเกตตี้น้องชอบ น้องชอบ อ่า
ไม่ เอาสปาเกตตี้ด้วย
แล้วก็อันนี้ผักขมอบชีสโอ้ อันนี้แม่ชอบ ผักขมอบชีส
เอาสปาเกตตี้ด้วย
นะคะอันนี้ไส้กรอก
แม่ขอเอาสปาเกตตี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวแป๊บหนึ่ง
โอ้ยสปาเกตตี้
อันนี้จะเป็น
ก็นี่ไงสปาเกตตี้
ต้มไก่นะคะ
เนี่ยมันก็เลย
แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนน้ำดื่ม นะคะ มีน้ำส้ม น้ำสับปะรด นมด้วย แล้วก็น้ำ น้ำเปล่า นะคะ นี่ก็จะเป็น ขนมไทยทุกคนน่ารักมาก นี่ลูกชุบนะคะ ใส่ไปในช้อนแบบนี้นะ นี่ขนมไทย ขนมไทยนะคะ อันนี้ผลไม้นะคะ กล้วยแตงโมนี่นี่น่าทานมากๆเลย อ่ะโยเกิร์ตด้วย อ่า ทุกคน ก็จะเป็นแบบ
ว่ามีความ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคอนเฟกต์แล้วค่อยทานเดี๋ยวค่อยทาน นะคะ ทุกคน นี่โกโก้ครันช์ก็มี นี่เด็กชอบเด็กชอบนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นพวกสลัดนะคะ เฟ่เลย
ขนมไทยอีกแล้ว
ผักด้วยนี่ขนมไทยน่าทานมากๆเลยนะคะ อ่า อ่า นี่น้ำผึ้งมุมนึงนะคะ
ทำไมไม่ต้องหาแม่
นี่ตรงนี้นะ ไป เดี๋ยวเราจะเดิน ตรงนี้มาทางนี้ทางนี้ อ่า นี่นะคะ
ไปที่สระสิ
มาเป็นสระน้ำด้วยนะคะ
แล้วแม่อันนี้มันคือของเบาหรือของจริงอ่ะ
อันไหนอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวพาไปดู
สระนี้ก็เล่นได้ค่ะ
แล้วเราไปชม
แต่ว่าเรา
เล่นตรงนี้แหละ เดี๋ยวตอนเช้ามาเล่นตรงนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูด้วย
อย่าไป
แต่รู้สึกเหมือนตรงนี้ก็จะรู้ หน้าหนาวนะหน้าหัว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 เขา
เล่นไม่ได้ลูกไม่ได้ลูก
ตอนนี้นะคะก็ทานข้าวทานอาหารเช้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนกลับนะมีอยู่โซนนี้นะคะที่ยังไม่ได้เดินมาดูนะทุกคน
พื้นที่เขากว้างมากๆนะคะ
แม่น้ำนี่มันลอยแม่ ลอยไหม
นี่นะอ่ะมา
แม่ทำไมน้ำมันลอยไหม
ตรงนี้
ไม่รู้ทำแบบนี้แหละ
นี่นะคะ นี่ก็เป็นสระว่ายน้ำเหมือนกันนะ
ที่สองที่สามที่ สาม
โอ้วิวสวย
เดี๋ยวตัวเช้ามาเล่นตรงนี้ไหมแม่ ตัวเช้ามาเล่นตรงนี้นะ
ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้สองนำ channel ด้วย คลิปนี้ไม่ได้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ